โอเคนะครับคือ ผมรู้นะคะว่าจะเปลี่ยนว่าจะเปลี่ยน
นะครับผมนะ
เนี่ย
มันก็
คือเขาน่าจะหมายถึงการเปลี่ยนสี
บล็อกมันฟันยากมากนะ
การเปลี่ยนสี
สามมิติผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะซึ่งมันจะมีอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติที่แบบ
ยังไงวะ
แบบใช้ได้เยอะอุ้ยเห็นปะไอ้ hitbox แบบฟันยากมากแล้วคือไททันแบบจับจับเราง่ายมากอะดูดินะครับผม
มันมีความเร็วมันมีความเร็วที่โคตระ
นะครับผมนะเห็นป่ะแล้วเราก็เราเลือกเรา regen นะครับผมนะประมาณนี้นะก็เราไม่ต้องรีบนะก็ผมเล่นประมาณ เออไม่รู้แต่ค่อนข้างจะนานนี่ผมนะแล้วก็ฟันตามมันนะฮะแล้วก็เราก็ยืนอยู่ข้างล่างนะฟันมันนะผมจึ๊กจึ๊กคือ damage ผมค่อนข้างที่จะเบา สามมิติด้วยนะโอ้ วนไปนะครับผม ผม regen ก่อนที่บอกมันเป็น map beta อยู่นะครับผมนะ โอเคซึ่งมันมีบงมีบอสอะไรเข้ามาแล้วนะต้องเลเวลเท่านั้นนี้เราถึงจะสู้ได้
ก็คงรู้นะว่าแป้งเล่นอย่างยาก อืมเอาแบบยังวะ คนที่เล่นแบบนี้ เห็นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติของ หลายคนที่แบบ เห็นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติของคนอื่นเขามี สีเนี่ยเอิมคือหลายคนแล้วมีก็มีคนที่แบบไม่รู้นะฮะ ก็จะมาตอบในคลิปนี้เลยละ กัน เขาปรับยังไง แป๊บหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้กดหมุนอัตโนมัติไว้ เออทุกคนโอ้ยแม่งกดจักจังวะ อะไรนะ คือมันเป็น ของดาบพิฆาตอสูร ก็ก็มีหลายคลิปอยู่นะที่เพลงดาบพิฆาตอสูร คืออย่าง ที่เราที่นี้สิก็คืออย่างเช่นคนนี้นะ เฮ้ยเขาจะเอาพลังไททันมาจากไหนวะ เอาคลิปดิ เมื่อกี้เป็นคลิปรับพลังไททันอะ คือมันแบบ อย่างนั้นมาลักนะฮะชเดนอ๋อ
ถ้าเท่านี้เราถึงจะสู้ได้นะครับผมนะโอเคแต่อุปกรณ์ ลดทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับผมสังเกตดู เจนแป๊บหนึ่งนะครับ คนในคอมเยอะเลย รอรอรอไปทางโล่งๆก่อนฮะ
คนที่เล่นแบบนี้คือเขาจะรู้กันว่า ท่านถ้าคุณเล่นถ้าคุณเล่นไม่แบบนี้ไม่เก่ง คุณควร
พลาดนะครับผมนะ
หาเพื่อนมาเล่นแบบนี้ด้วยกัน เพราะว่า
ไม่
เพราะว่าคือมันต้องให้เพื่อนมันช่วยแบบ
โดนโดน
แบบ
ทำงี้นะครับผม
คือถ้าแบบ
นั่นเองนะ
มันมันเป็นมันเป็นแง่มันเป็นแง่คิดที่ไม่ดีก็
สอง สาม
ก็ให้เพื่อนถูกกินไปก่อนแล้วแล้วเราค่อย
แล้วตีสี่ครั้งเราก็ออกมาแล้วระยะมันจะแบบ
ข้างหลัง แต่ถ้าเอาดีๆทั้งเพื่อนแล้วก็เราเนี่ยคือ
สอง
ให้เพื่อนทั้งเราแล้วก็เพื่อนเนี่ยล่อล่อด้วยกัน
จริงๆจะแถมห้าครั้งก็ได้นะแต่ว่าเราจะอยู่ หนึ่งสอง สาม ถอยด้านดูดิ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะนี่ครับผมนะเราก็มาที่ ability นะครับผมนะก็จะเจอ skill นะไททันนะครับเราก็เซตไปที่ skill หนึ่งนะครับผมนะโอเคนี่ครับผมนะมันก็จะ
Oh my god ทำไมมันเด้งวะ ดูคลิปไททันเสร็จเนี่ย เจอเพื่อนแปลงร่างเป็นไททันโชว์เลยอะครับ ไม่ไม่ไม่ดูคลิปไม่ดูคลิปก็เรียนรู้เอาเองอะ เออไม่ดูคลิปก็น่าจะเรียนรู้เอาเองอะ เฮ้ยเนี่ยสามยา แล้วเห็นเดี๋ยวนี้ทางเดี๋ยวเรียกอะ เป็นข้างบนคือขึ้นยากอยู่ ทุกคนได้ยินไหม ว่า อันอันนี้ โอ้ ไม่มีแมป ลงเลยเพราะว่า เพราะว่าเคย เพราะว่าอยากรู้ว่าทางขึ้นข้างบนคือ คือเสียงเพราะมาก ถามว่าโหลดไง ก็เนี่ย มันจะเป็นการดาวน์โหลดคลิปนะครับ และอย่างเช่น แต่ว่า <laughs> เอออะไรอะไรแกนะ ไม่ได้ เอาวัดจ้ะ
ว่าทหารหนุ่ม
เอาเว้ย
ฉันแนวหน้า
ทำไมทำไมมาทางทำไมมาทีเดียวมันเยอะจังอ่ะ
คลิปนี้จะมาบอกคุณผู้ชมค่ะว่าไม่อยากให้คุณผู้ชมหลงเชื่อใครง่ายๆ เหมือนกับภาพภาพนี้คุณผู้ชมลองกลับหัวภาพดูสิคะ และคุณผู้ชมจะรู้ค่ะ
คือแบบมันน่ารำคาญปะ What? ไม่ได้ลบคลิปนะ คือหลายคน ถามว่าลืมทำไมต้องลืมบอกลาคือ คือ แอปเนี้ยมันหลุดเว้ยตอนนั้นแอปเนี้ยมันหลุด
โอเคนี่เป็นมาผ่านทุกท่านนะนี้เล่นได้เกมเพราะว่าผมเคยลองเล่นแล้ว รับประกันได้เสียง
แบบ คือแบบการการไม่ลงคลิปคือ มันก็ทำให้มีผู้ติดตามถึงหลักพันได้หรอครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย